สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม พลังบวก วี สอง โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า มีคนบวงสรวง ฉลองหนึ่งแสนซับ และทำพิธี ล้างสิ่งอัปมงคล ออกจากตัว ให้ แต่ดันทำไม่ถูกใจ เอาหัวหมูมาให้ปู่ปรสิตกิน กลายเป็นของแสลงไปซะงั้น คนที่อวดอุตริว่าตัวเองเป็นลูกหลานพญานาค ถึงกับบ่นว่าน่าจะปรึกษากันก่อนว่าจะถวายหัวหมู เข้าไปในเต็นท์พิธีเลยทำให้ปวดหัวมาก อย่าอวดอ้างตัวเอง เป็นผู้มีบุญบารมี ช่วยสำเนียกให้มากๆที่มีอยู่มีกินกันทั้งครอบครัว ก็เพราะเป็นจำเลยในคดีฆ่าเด็ก ปู่ปรสิต มันก็คือปูนปั้น สัญลักษณ์บาป ไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์อย่าอวดอุตริ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า แสนสาหัส ทำไมมันดูทั้งแก่ ทั้งเหี่ยวทั้งโทรม คิดมากเหรอคะ ไม่ต้องคิดมากหรอกเดี๋ยวก็ได้ไปเที่ยวฮ่องกง นี่คือพิธีแรก เรียกสิ่งอัปมงคล ให้เข้ามาหาตัวจำเลย ในคดีเจตนาฆ่าเด็กไม่น่าเลยไอ้หมูขี้เรื้อนเห็นกันอยู่แมบแมบ โดนเขาตัดหัว ทำของไหว้ซะแล้วฮ่าฮ่าฮ่า หัวหมูไม่เอา เอาเงินสดกับเงินโอนเท่านั้น ฮ่าฮ่าฮ่า หัวหมูมันไม่สวยงามดูหมองหมอง มันบ่งบอก ถึงอะไร ถ้ายี่สิบเอ็ดนี้ได้ไปทัวร์ฮ่องกงสมใจ คงโทษหัวหมู หัวนี้แน่นอนระวังหมูเป็นโรคนะช่วงนี้ไอ้พวย อย่างมึงได้แค่ลูกพญาคางคกขึ้นวอเท่านั้นพวยเอ้ย ไม่ใช่ โง่ณพล หลานตายและอ้างตัวเองเป็นลูกหลานพญานาค แต่ถ้าบอกเป็นลูกพยาธิตัวตืดน่ะ กูเชื่อว่า คุณสันตติกุลยังได้มีการโพสต์ข้อความต่ออีกนะคะ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ถึงกับต้อง ทำพิธี บายสีสู่ขวัญ ปู่โรคจิตกันเลย ขวัญมันหนีเข้าป่าไปตั้งนานแล้ว เรียกยังไง มันก็ไม่กลับมาหรอก เลิกหลอกลวง เอฟ ซี ได้แล้ว ปู่โรคจิตตัวนี้ ไม่มีความศักดิ์สิทธิ์ไม่มีอภินิหารใดๆทั้งสิ้น เพราะมันเกิดจาก เกิดมาจากคนบาปลวงโลก สร้างขึ้นมาเพื่อหาประโยชน์ เชิงพาณิชย์ ถ้ามันศักดิ์สิทธิ์จริง คนสร้าง มันมีบุญบารมีจริงชะตากรรมของจำเลย มันคงจะไม่เป็นแบบนี้ นี่กี่คดีก็แพ้ ขนาดคดีขอนไม้ง่ายๆอย่างแพ้เลย บายสีอำลาปู่โรคจิตเป็นครั้งสุดท้ายนะเพราะวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่จะถึงนี้ หลังศาลตัดสินคดีลูกป่า พวกคุณจะไม่ได้เห็น ปู่โรคจิตตัวนี้อีก เรามาต่อกันที่ทางด้านชาวโซเชียลกันต่อนะคะ โซเชียลท่านหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า สร้างภาพ ซ้อนภาพ การสร้างภาพความคึกคักของตลาดน้อย การให้ความสำคัญกับปูนปั้นร้าว แล้วเป็นแลนด์มาร์คของบ้านกกอกเพื่อจะ save พญางูเก่งกอง ไม่ให้ถูกทุบนั้นเป็นภาพที่ชัยพลสร้างซ่อนให้คนของตนและฝ่ายตรงข้ามคิด ทั้งนี้เพื่อกลบเกลื่อนความจริงที่ว่า ชัยพลไม่เคยสน ไอ้ปูนปั้น รูปงูประหลาดนั่นเลยสักนิด จากที่เคยหลุดปากออกมาว่าถ้าต้องทุบก็ไม่เสียดายไม่ใช่เงินผมนั่นคือชัยพลเล็งเห็นแค่ประโยชน์ที่จะหาได้จากมันเท่านั้น ไม่มีแม้ความเคารพสักการะ ถ้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนชัยพลแพ้คดีสิ่งเดียวที่ชัยพลจะขออุทธรณ์คืออุทธรณ์ ให้รอลงอาญาหากศาลพิพากษาจำคุกไม่รอลงอาญานี่คือสิ่งเดียวที่ชัยพลสนใจ ส่วน องค์ปู่พญานาคนั้น ชัยพลอยากให้ทุบ ทุบทิ้งไปด้วยซ้ำเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าไม่ทุบแล้วมีใครมาขอร้องไว้สร้างต่อ นั่นแปลว่าชัยพลต้องควักเงินบริจาค ที่อิฟ ไว้มาเป็นทุนก่อสร้างให้เสร็จตามที่คนบริจาคให้เงินมาแต่ถ้าไม่สร้างแล้วต้องทุบทิ้ง เงินส่วนนั้นชัยพลคงไม่คืนใคร แต่เอาไปใช้ส่วนตัวได้ทันที โดยเฉพาะเงินดังกล่าว มีตัวเลขสูงเกือบเจ็ดหลัก ชัยพลต้องใช้เงินเสียค่าปรับจ่ายค่าทนาย เงินส่วนนี้ ถ้าต้องยกให้สร้างพญางูให้เสร็จ ชัยพลคงเสียดายน่าดู ดังนั้นการสร้างภาพตอนนี้จึงได้ทั้งคอนเทนต์และได้ปกปิดข้อเท็จจริง ที่ไม่มีใครนึกถึงว่าเงินสร้างพญานาคจะไปไหนต่อไปถ้าไม่สร้างต่อ กว่าจะได้ทุบ ชัยพลก็หาเงินกับปูนปั้นตัวนี้ได้มากพอ และไม่ว่าจะทุบจะทิ้ง ต่อไปในระยะยาว ชัยพลและพวกจะหมดโอกาสใช้ประโยชน์จากมัน ดังนั้น ทุบหรือไม่ ชัยพลไม่สนใจ แต่ทุบ ชัยพลจะฮุบเงินได้อีกก้อน แต่งูตัวนี้ยังไงก็ต้องทุบ ไม่เกี่ยวกับจะมีใครมารับไว้หรือไม่ แต่ต้องทุบเพราะมันเป็นอันตราย สร้างห่วยๆ จะล้มวันไหนก็ไม่รู้ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า พญานาคไม่ผิด ผิดตรงคนชั่ว เอาท่านมาแอบอ้างหากิน ขอให้พญานาคลงโทษอย่างหนัก วางแผนไว้ก่อนได้เลย บุกรุกป่าสงวนแห่งชาติ หรือสปก.ผู้บุกรุกจะได้รับโทษอย่างไรบ้าง อย่าแถเป็นอย่างอื่น มันสายไปเสียแล้ว ต่อให้ขุดและมีต่อหม้อลึกแค่ไหน แต่อย่าลืมว่าถมดินใหม่ และอยู่ใกล้ลำคลอง ที่มีน้ำหลากทุกปี ย่อมทำให้ดินทรุด โครงสร้างร้าวไปเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้ทั้งทรุดและร้าวไปเรียบร้อยแล้ว เป็นอันตรายอย่างยิ่ง ส่วนเรื่องเงินก็เงียบกริบ และก็คงจะเงียบต่อไปค่ะ ข้อมูลมาเต็มเลยค่ะ เงินส่วนที่เหลือคงใช้เกือบหมดแล้วมั้ง เพราะแบบนี้ไง ถึงอยากให้ศาลสั่งทุบมากกว่า ถ้าไม่ทุบขึ้นมา งามไส้เลย ต้องหาเงินมาเติม เพื่อสร้างให้เสร็จ ดูการใช้เงิน คงจะเหลือไม่มากหรอก ตอนนี้ป่วยคงไม่ห่วงปูนปั้น แต่ห่วงว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด จะได้กลับบ้าน หรือได้นอนข้างนอก ข้างนอกบ้านมากกว่า อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ